ตัวนี้ตัวเดียวจบแน่นอนนะครับ ถ้ามีบล็อกกระแทก แปดสามสอง นะครับ ตัวท็อปสุดนะ แรงบิดขันออก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันนะฮะ มาดูกันว่าในกล่องเนี่ยจะได้อะไรบ้าง นี่อ่ามีกล่องพลาสติกแบบแข็งทนทานมาเหมือนเดิมนะฮะ คู่มือนะครับ การใช้งาน หนึ่ง อันนะฮะ แล้วก็มีใบรับประกัน หก เดือนเต็มนะ อ่าไม่มีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะ Ultra Cell Plus ห้า แอมป์หนึ่งก้อนเอาไว้ใช้กันยาวๆ แท่นชาร์จ fast charge นะครับ นี่ชาร์จเร็วชาร์จไวนะ ใช้เวลาไม่นาน มีสายสะพายให้นะครับ อ่าไว้ขึ้นที่สูงนะครับ อ่า มีลูกบล็อกนะครับ เหล็ก ซี อาร์ โม เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับงานขันกระแทกโดยเฉพาะ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ body เนี่ยต้องบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานนะครับ บางจุดเนี่ยมีหุ้มยางไว้ให้นะครับ เพราะว่าการกระแทกนะ มีสเปคบอกไว้ด้านข้างทั้งหมดนะครับ OSID แปดสามสอง นะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ จะกดตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างหรือจะมาซื้อที่ร้าน Toolspartner ก็ได้นะครับ